สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ WolfWoof Channel พบกับผมนาย Red Wolf และวันนี้เราอยู่กับ Iron Marine Invasion นะครับ ก็สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับสำหรับเกม Iron Marine ภาค สอง หรือที่มีชื่อว่าภาค Invasion ภาคนี้นะครับ ตอนนี้เกมแบบตัวเต็มได้เข้ามาถึงแล้วนะครับ ซึ่งเปิดวันแรกเลยนะครับสำหรับใครหลายๆคนที่อาจจะตามช่องผมมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ เกมนี้ก็นับว่าเป็นเกมอีกหนึ่งเกมนะครับจากค่ายเกมของ Ironhide Studio นะครับ ค่ายเดียวกับที่สร้างเกมซีรีส์ Kingdom Rush นะครับ ซึ่งเกมนี้จะมีรูปแบบการเล่นเป็นแบบ อาร์ ที เอส นะครับกึ่งๆวางแผนนะครับ เดี๋ยวจะให้มาดูกันเลยนะครับว่าในภาคที่สองนี้จะมีอะไรต่างกับภาคแรกหรือเปล่า หรือจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเนื้อเรื่องจะเดินไปในทางไหนนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาตามกันเลยนะครับ อ่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า นี่ก็ครั้งแรกด้วย New Game เลย ยังไม่ได้เล่นสักครั้งหนึ่ง อืม
Fire at will.
โอเค ดูเหมือนจะยังเหมือนกับในภาค demo เหมือนเดิมนะ
Marching. In formation.
อืม
To the front lines. Keep the formation. Double time.
โอเค เราต้องเจอกับพวกสวะอวกาศอีกรอบหนึ่ง โอเค ต่อเลย
Keep the formation.
ปรับปุ่มนิดนึงเมื่อกี้นี้
In formation.
เล่นไม่ถนัดเลยถ้าหากว่าไม่ได้ควบคุมตามที่ต้องการจริงๆอะนะ ไป ลุย ที่คงเป็นดาวโบเลเรสสินะ ที่ที่เราสู้กับพวกลาอัดครั้งสุดท้ายอะ
Double time. To the front lines.
ดูซิว่าครั้งนี้จะมีภัยแบบไหนโผล่มา
Marching
อีก
to the front lines.
อ๋อ
In formation.
อันนี้อะไร เอเธเรียม โอเค เป็นหนึ่งในทรัพยากรที่สำคัญที่สุดของกาแล็กซี่นี้ ก็เหมือนกับภาคที่แล้วนะ ใช้แทนเงินในการสร้างกองทัพ
Mining all day through.
อันนี้เพิ่มกำลังคนได้
Fire at will.
แล้วก็เลื่อนทัพของเราตรง นี้
Double time.
เพิ่มกำลังคนนี้นิดหน่อย เพิ่มไป อีก
Fire at will. Marching.
อืม โอเค อันนี้ก็คือ เหมือนกับเกม อาร์ ที เอส ทั่วๆไปคือสามารถเลือกหลายยูนิตให้เคลื่อนไหวมาพร้อมกันได้
Keep the formation.
มาละ พวกเรา
Marching.
อยู่นี่
To the front lines.
อืม
Keep the formation.
ยิงมัน ไล่ยิงเลยพวกเรา อืม ยิงตัวนี้ไว้ อืม เรียบร้อย น่าอะไรนั่นแหละ เอ้า บุกมาอีก อ้าว พวกเรา
Double time.
ลุยเลย
In formation. Double time.
อืม ยิง อ่ะ
To the front lines.
ขึ้นไปข้างบนต่อ
In formation.
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีมอมอท่ายิงด้วย
Marching.
ไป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 
Keep the formation. In formation. Keep the formation.
ไปที่สูง ยิงพวกมันให้เรียบ
Marching. To the front lines.
มีอะไรมั่งดูดิ Command Point ที่สูง ถ้าเราอยู่ที่ต่ำกว่า คือเราจะมองไม่เห็นศัตรูที่อยู่บนที่สูง แต่ศัตรูจะโจมตีเราจากข้างบนได้ โอเค ก็แปลว่า มีวิธีการควบคุม อยู่
Double time.
ออกมา
In formation.
อันนี้
To the front lines.
ย้ายไป
March.
จัดการไอ้นี่ก่อนเลย มา
Keep the formation. Double time.
ข้างบนมีอะไรไหม
In formation. March.
ไม่น่ามี เอาไป
To the front lines.
จัดการพวกมัน
Keep the formation.
มันมาแล้ว
Double time. Marching.
ไป
To the front lines. In formation.
ถอยมาก่อน
Keep the formation.
เอายิงมัน
Double time.
อ่ะยิงไอ้นี่
In formation. Keep the formation. Double time. To the front lines.
อ่ะไอ้นี่ถล่มไอ้นี่ไป ถล่ม ให้ถล่มส่วนโรงกลั่นของพวกมันทิ้งให้หมด ตอนนี้พวกมันยิงเราไม่ค่อยเข้าหรอก ถล่มให้ไวแล้วยิงเลย พวกวอลเจอร์ อ๋อ ไอ้กลุ่มที่เราสู้เมื่อกี้นี่คือกลุ่มวอลเจอร์สินะ กอนโซล่า ไปที่กอนโซล่า โอเค เวลายังได้อยู่ เล่นอีกสักหน่อยแล้วกัน โอเค ที่นี่เหรอ กอนโซล่า ได้ฮีโร่มาสองคน มีฮาวฟอร์ด แล้วก็อัลตร้า แล้วก็มีหอคอยใหม่ เลเซอร์ blaster หอคอยเลเซอร์ แล้วก็ Specialist เป็น unit ใหม่ อืม ได้เครดิตเพิ่มด้วย เอาละสิ โอเค เราด่านนี้เราอัลตร้าไปก่อนแล้วกัน ไป เราเอาอัลตร้าไป แล้วนี่อะไรเนี่ย Achievement ได้รางวัลเพิ่ม เครดิต มีอะไรอัปเกรดไหม อันนี้ อ๋อ ซื้อของได้ ของที่พอจะช่วยเราได้ในสถานการณ์คับขันจริงๆนะ โอเค เรามีเงินแค่นี้ เอาไปแค่อันนึงแล้วกัน แล้วก็มีอะไรให้อัปเกรดไหม ไม่มี ไม่มี อ่ะ เราไปที่คอนโซล่าก่อนเลย ระดับ normal อืม สิ call to action ตรวจพบฝูงขบวนของกลุ่มวอลเจอร์ รายงานจากเออร์กิน ได้สืบทราบมาว่าพวกวอลเจอร์ มีเป้าหมายต่อไปก็คือ ดวงดาวที่มีฐานลับสุดยอดของกลุ่มสหพันธ์ได้ตั้งฐานอยู่ที่นั่น ฐานที่มีการวิจัยเทคโนโลยีทางทหารที่เป็นความลับสุดยอด อยู่ที่นั่น ซึ่งจะมีความสำคัญอย่างมากต่อสหพันธ์ แล้วก็ยังโชคดีที่ชัยชนะที่เราได้รับมาจากการต่อสู้ครั้งก่อนๆ ซึ่งจะมีฮีโร่ของฝ่ายเราคอยช่วยรบในแนวหน้าด้วย ภารกิจหลักของอันนี้คือ หยุดยั้งพวกวอลเจอร์ที่กำลังยึดครองฐานของสหพันธ์อยู่ โอเค ลุยเลย
Locked and loaded.
Fire at will.
Come with me. Come with me.
เหมือนใน ก็เหมือนกันใน demo มั้งอันเนี้ย อืม ตูม ตูม เจอไรเฟิลหน่อย เออ แรง เอา
Double time.
ฐานราบลงไปข้างล่าง
March it.
ไอ้นี่ คุมอยู่ข้างบนไว้
As
Swap unit โอเค
you command.
อ่ะ เปลี่ยนเป็นหน่วย specialist
Reporting.
อันนี้ก็คือ sniper แหละ
Confirmed.
Five by five.
ส่วนฮีโร่ของเราบุกเข้าไปก่อนเลย
On the move.
ยิงมัน อืม เจอ sniper สอยเขาให้
Come get some!
อ้าว ยิง นี่ นี่นะ สองนัดตายนะเฮ้ย นี่นะ เออ โอเค
Moving to position.
อ่ะ
I'm already there.
อยู่ในจุดนี้ไว้ ป้องกันพื้นที่เอาไว้
On my way.
เอาไป อยู่ไหน นั่น ยิงเลย เอ้า
On the move. Fight on!
เอายิง
Five by five.
เอายิง นี่ อัลตร้ามีข้อดีคือยิงค่อนข้างไกลอ่ะ แล้วก็แรงด้วย
Moving to position.
เอาไว้ก่อน เอายิง
Scouting.
เอามา
Come get some!
นี่ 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 เรียบร้อย ยิงเละเลย อืม โอเค
Watch your six. I'm already there.
อันนี้มันเหมาะกับตัวระวัง หลังมากกว่า
As you command.
สร้างฐานก่อน อืม เอาละ ทีนี้
Mining all day through.
ตั้งฐานก่อนนิดนึง เอา
All hands to station.
เลเซอร์มาเลย
On my way.
สำรวจให้ทั่ว มีกับระเบิดตรงนั้นหรือเปล่า
Moving to position.
เอาละ เราต้องการหน่วยมารีนเพิ่ม
Fire at will.
มีแค่นี้สินะ
In formation.
ที่เหลือก็ไป
Watch your step.
อืม
Come with me.
เอาไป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  ยิงมัน มันอยู่ที่สูง เอาไปไปไป
To the front line.
Come get some!
เอา เพิ่มเกราะให้ฐานเรา ยิงเลย
Keep the formation.
ไปก่อน
In formation. Keep the formation. March.
เอามา
Bravo team, respond.
ยิง จะกำลังเสริมมา
To the front lines. Double time. March.
เอายิง เออ
Five by five.
คุ้มกันตรงนี้ น่าจะพร้อมแล้ว
Back to station. Come with me.
อืม เอาตรงนี้
Watch your step.
มาอีกละ ข้างบน ลุย เรียบร้อย
Double time.
เรียบร้อย
Keep the formation.
Come get some!
เอายิงเออ ยิงเลย เอา โอเค ฐานนี้ ท่าทางจะ
Come with me.
คุ้มกันได้อยู่ ไปกันต่อ มาละ
Fight on!
เอ้า ยิง
Bravo team, respond.
Power Team ไปเลย
Watch your step.
เออ ความสามารถแบบสนับสนุนแบบใหม่ก็คือเรียกกำลังเสริมแทนที่จะเป็นเรียกป้อมปืนออกมา อ่ะ ได้ละ อันนี้เป็นประตูวาร์ปเหรอ แล้วนี่ใครเนี่ย เออ เดี๋ยว นั่นเฟดนี่ โอเค นั่นเฟดฮีโร่จากภาคแรก โอเค น่าจะได้แล้วสินะ อืม พวก เอ็มพาเรียสินะ เอาละ ดูเหมือนว่าตอนนี้จะมีคนโดนถูกจูถูกจู่โจมแล้ว โอเค ดวงดาวถูกแตกไป พวกราอาจกำลังวางแผนอะไรบางอย่างอยู่ เอาละได้ unit ใหม่ อพอติก้า อพอคริต้า แล้วก็เออ ฟร็อกนัท Command Center โอเค New Tower เป็นหอคอยใหม่ เครดิต แล้วก็ Tech Point อีกหนึ่ง อืม เอาละ วันนี้จะเป็นอันนี้ อ๋อ โอเค อันนี้อย่างที่รู้ๆกันคือเราสามารถเลือกหน่วยที่จะลงพื้นที่ก่อนได้ในตอนนี้ อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้มาให้ดูเฉยๆก่อน แล้วก็ Tech Lab Tech Lab นี้จะเป็นตัวอัปเกรดเทคโนโลยีทำให้เรามีลูกเล่นใหม่ๆมากขึ้นในกองทัพเรา ก็เหมือนภาคที่แล้วนะ สามารถเพิ่มได้ อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน โอเค แล้วก็นี่ ร้านขายของก็ยังมีเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยน อ่ะ เดี๋ยวเป้าหมายต่อไปของเราเป็นที่นี่ใช่ไหม แต่เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนึงแล้วกัน วันนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อน สำหรับ part นี้ครับ ก็ขอหยุดความสนุกของ Iron Marine Invasion เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับ และหากชอบมากๆ อยากจะสนับสนุนพวกเราด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ให้คนอื่นได้รู้จักกับช่องของเรามากขึ้นด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราในทุกสัปดาห์นะครับ สำหรับ part นี้ครับ ผมนาย Red Wolf กับรายการ WolfWoof Channel ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ใน part หน้านะครับ สำหรับ part นี้ สวัสดีครับ